ให้หมอดูนะปาร์คมันจะต้องมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวเพราะว่าตรงปล่องเนี่ยไม่เท่ากันนี่
โอ้จริงด้วยครับ
เห็นป่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องสัง้เกต
โอ ไหนขอดูหน่อยครับ
แต่ก็ไม่รู้หรอกตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
อ่าเรามาทายดูดี
อืม
ทายดูดีกว่า
กว่า
ให้ผมทายผมผมก็ต้องทายเป็นตรงข้ามกับปาร์คครับอ่ะปาร์คทายก่อน
อ่าให้ปาทายก่อน
อืม อันนี้น่าจะตัวผู้ครับ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ตรงท้ายมันแหลมแหลม
อ่า
ส่วนอันนี้ตัวเมีย
แล้ว อ่าตรงเพราะตรงท้ายมันทู่ๆ
ครับ
เห็นไหม
มันเป็นเห็นหลายสัตว์หลายชนิดแล้วครับ
อ๋อ
สรุปแล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
เป็นเป็นเหตุผลที่ฉลาดมากแต่ผิด
ใช่แต่ผิด
อ้าว
เห็นไหมผมถูกเพราะว่าผมทายตรงข้ามกับป๊าผมบอกตั้งแต่แรกแล้ว
แหมทีหลังก็ทายก่อนสิ
ถ้าเราดูสองตัวเนี้ย
ครับ
ต่างกันชัดเจนใช่ไหมคะต่างกันตรงไหน
ใช่ครับ ตรงปล้องครับ
ปล้องเป็นยังไงคะ
ตรงนี้สีขาว
ไอ้ตรงสีขาวมันจะมีสองปล้องกับหนึ่งปล้อง
แล้ว อ่
อืม
หนึ่ง
าใช่ค่ะ
ครับ
สองปล้องจะเป็นตัวผู้นะคะถ้าปล้องเดียวจะเป็นตัวเมีย
อืม เพราะว่าตัวผู้เนี่ยจะต้องส่องแสงที่สว่างก็เลยต้องมีปล้องในการส่องแสงมากกว่าตัวเมีย
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม